ช่วงที่แล้วเราก็ได้ทหารคนแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนั้นก็คือแทน และก็มาถึงคู่ที่ 2 ระหว่าง A และแชมป์ที่ต้องมาประลองเพลงกัน ใครจะสามารถชนะคู่ของตัวเองไปได้ เพื่อเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ ไปเอาใจช่วยกันครับ
ลูกทุ่ง10ทิศรอบรองชนะเลิศอาชีพทหารนะครับระหว่างพี่เอกับน้องแชมป์ โอเค รอบนี้มาพูดคุยกับพี่เอกันบ้างนะครับ
สองท่านครับ
พี่เอครับเป็นทหารเรือผมได้ยินว่าเป็นทหารเรือบางทีมันมีกำหนดไหมพี่ว่าจะต้องอยู่บนบกกี่วันอยู่ออกทะเลกี่วันมีไหมครับพี่
อย่างนี้ครับทหารเรือเนี่ยก็จะมีหลายหน่วย
ครับ
จะมีทั้งหน่วยที่อยู่บนบกอย่างเช่นทหารนาวิกโยธิน
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็มีทั้งหน่วยที่อยู่ในเรือรบ
อ่า
ครับ
นะครับแล้วก็จะต้องออกเรือไป
อืม
อย่างผมเนี่ยตอนจบการศึกษาจากโรงเรียนเรือ
อืม
ครับ
ก็ได้ไปประจำการในเรือรบก่อนเลย
ครับ
โอ้
แล้วก็ต้องมีการออกเรือไปในทะเลนะครับ
ฮะ ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ภารกิจอีกบางทีก็ออกเรือไป1สัปดาห์
ครับ
บางทีก็อาจจะออกไปสัก1เดือน2
โอ้
อือฮึโอ้โห
เดือน แล้วแต่ภารกิจที่เราจะต้องกินนอนแล้วก็ทำงานอยู่บนเรือรบเนี่ยตลอดเวลาอยู่ตรงนั้น
คุณเท่งมีการเตรียมตัวไหมก่อนจะออกจากบ้านเนี้ยมันมานอนบ้านเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยมีการเตรียมตัวก่อนไหมว่าจะนอนบ้านใคร2 วัน3 วัน
ต้องฟิตร่างกายหน่อย
ต้องฟิตร่างกาย
เพราะมันต้องใช้งาน
ผมว่าเขาไม่ได้เตรียมหรอก ไม่งั้นถ้าเขาเตรียมตัวมาเสียงเขาจะดีถ้าเขาไม่เตรียมตัว
เออ
นง นงเขาจะเรียก
เอ้นี่
ถ้าเขาออกกำลังกายเนี่ยเขาจะนง
จำแม่น ตอนแรก
นงเขาจะ
แชมป์
นึกว่าหูแว่วไง
สิ
น้อง
ครับ
มันจะมีรหัสเรียกโหน่งเนี่ย นง นงนงนงเท่งนงนงเท่งนง
คือโนงเท่งโนง คือเท่งเรียก
โหนี่วันที่ออกไปเป็นเดือนๆนะไปต่างประเทศไปอะไรกว่าจะกลับมาอีก
นานมาก เออ
โอ้โหนะนี่เป็นทหารนี่ต้องเสียสละจริงๆเลยนะครับเอาละครับมาที่น้องแชมป์บ้างดีกว่า
ใช้เวลา ครับ
ฝั่งของพี่เอนั้นเขาออกเรือออกไปเป็นเดือนๆของน้องแชมป์ล่ะความเป็นไงเป็นทหารมานานแค่ไหนแล้วครับ
ครับ ปีนี้ก็รับราชการเข้าปีที่14แล้วครับ
14 ปี
ครับ14ปีครับ
อยู่หน่วยอะไรนะครับ
ผมอยู่ ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานครับ
อืม
ก็จะมีหน้าที่ก็คือป้องกันเกี่ยวกับภัยคุกคามทางอากาศครับ
ครับ
เกี่ยวกับเครื่องบินของข้าศึกครับที่จะบินเข้ามาใน
อืม
ภายในประเทศครับ
ครับ
หมายความว่าถ้าสมมุติว่ามี เครื่องบินรบเข้ามาในน่านฟ้าไทย
เครื่องบิน
หน้าที่ของหน่วยของน้องแชมป์คือต้อง
เป็นการสกัดกั้นครับสกัดกั้นและทำลายครับ
ปืนที่ใช้นี่คือใช้ปืนอะไร
ก็จะเป็นปืนต่อสู้อากาศยานครับเป็นขนาดก็จะ40 มิลลิเมตรครับในการยิงขึ้นสู่อากาศครับ
พี่ซีพี่ซีอยากรู้ว่าที่ฝึกมาทั้งหมดเคยได้ ลงสนามจริงบ้างไหมคะ
ในสถานการณ์จริงๆตอนนี้ยังไม่มีครับแต่ว่าจะเป็นการฝึกประจำปีครับก็คือจะ
ครับ
มีการจำลองเหตุการณ์ครับมีการจำลองเหตุการณ์สมมุติเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วก็ให้เรา
ยิงจริงๆเหรอ
ถูกต้องครับ
โอเคนะฮะรอบนี้ทั้งสองท่านนะครับผู้ที่ผ่านเข้ารอบไปเจอกับน้องแทนนะฮะในรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับเพลงที่จะนำมาประชันกันในรอบนี้คือใจสารภาพของพี่ก๊อตจักรพันธ์ครับขอให้โชคดีครับ
แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน
ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ อ่อนไหว เพลอใจให้เธอเกินกัน ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน เพียงก้าวห่างกันหวั่นไหว
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพกดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้น ลม ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนัก หนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจที่ทรมานขอให้นานจะผ่านสิ้น ลง
โอ้
ปรบมือใจสารภาพโอ้โห
แหมรอบนี้พี่โหน่งฮะอารมณ์เพลงของทั้งสองท่านนะ
เนาะ
ไม่ธรรมดาเลย
ก็ต้องใส่อารมณ์กันไปตามเสียงเพลง
ครับ
นะครับ
ไปฟังกรรมการดีกว่าครับคุณสลาครับเชิญครับ
โอ้โหสมกับที่ผ่านมาถึงรอบนี้นะครับ ถ้ามองด้านเทคนิคและความพอดีในการร้องเนี่ย ยากเลยนะ ทำงานละเอียดกันทั้งคู่ นะครับพี่เอก็ถือว่าเก็บรายละเอียดยิบเลยลูกเอื้อนลูกขยับ แล้วก็วิธีการทุกอย่างคือทำถูกต้องหมด มาถึงแชมป์นี่ก็เช่นเดียวกัน วันนี้เหมือนต่างกันแค่ แก้วเสียง และคนเลือกก็สำคัญว่าจะเลือกเสียงแบบไหนเท่านั้นเองโดยเทคนิควิธีการคือเก่งทั้งคู่และก็น่าฟังทั้งคู่ครับชื่นชมครับ
ครับขอบคุณคุณสลาครับ
ขอบคุณครับ
ยังแยกไม่ออกนะฟังแล้วก็ผมว่าพอๆกัน
ครับ
พี่เท่งครับ
พี่เอขึ้นมาก็ใช่เลยอะ การเปล่งการเล่าเรื่องด้วยสำเนียงของพี่ใช่เลยพอมาถึงคุณแชมป์คุณแชมป์ก็เล่า เรื่องได้ดี เก็บรายละเอียดก็เหมือนกันทั้งคู่เลย แต่ผมจะตัดสินตรงที่ว่าผมจะเลือกน้ำเสียง ที่ผมชอบนะการเล่าเรื่องเพลงนี้นะ ผมตัดสินตรงแค่น้ำเสียงเดียวเลยอย่างอื่นผมก็ กินกันไม่ลงหรอก
ขอบคุณพี่เท่งครับก็ได้นะ
ครับ
พอเล่าเรื่องดีทั้งคู่ก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
ก็ต้องเป็นเสียง
ก็ต้องเสียงที่ชอบแล้วโอเครอบนี้2ใน3เสียงเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับผู้ที่มาเข้ารอบไปเจอกับน้องแทนในรอบชิงชนะเลิศเลยตัดสินกันเลยครับ เอาละครับเสียงที่1เริ่มต้นที่น้องเป่า
แชมป์ค่ะ
เลือกน้องแชมป์นะครับ1เสียงแล้วครับ1เสียงแล้วนะครับแชมป์ครับ1เสียงแล้วนะ
พี่เอยังไม่นะฮะยังมีโอกาสครับ
ยังมีโอกาสนะพี่เอครับยังมีโอกาสรอบนี้นะครับไปที่พี่เท่งเสียงนี้สำคัญเช่นเดียวกันถ้าพี่เท่งเลือกน้องแชมป์เข้ารอบเลย
ครับ
นะครับพี่แต่ถ้าเลือกพี่เอเหมือนเดิมครับภาระตกที่ครูสลานะครับเอาล่ะเสียงที่2พี่เท่งครับ
พี่เอครับ
พี่เอนะครับเอาอีกแล
อ้าว ก็บอกแล้วไง
้ว เอาอีกแล้ว
ครูสลาเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
หนักใจอีกแล้ว
ไม่ได้สะดวกสบายเลย เอาละคุณผู้ชมครับเสียงสำคัญอีกแล้วตัดสินที่ครูสลาครับเสียงนี้ถ้าครูสลาเลือกใครเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครูสลาครับเชิญ
ครับ
แชมป์ครับ
เลือกน้องแชมป์นะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอน้องแทนเลย
เชิญเลยครับ พี่เอกครับ
พี่เอฮะนิดเดียวจริงๆเป็นยังไงครับพี่เอครับรู้สึกไงบ้าง
เนี่ยเห็นไหม
ก็ขอบพระคุณทางรายการนะครับขอบพระคุณ
ครับ
คอมเมนต์จากคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ ตรงไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยนะครับจริงๆผมก็แสดงความยินดีกับทั้งสองท่านเดี๋ยวเริ่มไม่สู้กันต่อเดี๋ยวจะเชียร์ทั้งสองท่านเลยนะครับ
ครับ
คือผมเป็นคนที่มีความฝันนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ฝันที่จะเป็นนักร้องอะไรหรอก
ครับ
ผมมีความฝันว่าอยากจะมีเพลงของตัวเอง
ฮะ
และได้นำมาร้องให้กับทุกๆคนได้ฟัง อย่างเงี้ย ผมเองผมเขียนเพลงไว้เพลงหนึ่งเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความฝันให้กำลังใจตัวเอง
ครับ
ชื่อเพลงว่าคนที่มีความฝันไม่มีวันหยุดเดิน
ร้องให้ฟังได้ไหมครับ
คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกรา แม้ต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล จะไปถึง
โอ้โหเยี่ยมยอดนะฮะ นี่ทหารเรือนะฮะเท่แล้วทั้งดูดีดูเท่แล้วเวลาร้องเพลงยิ่งเท่หนักกว่าเดิมอีกจริงๆขอบคุณมากๆครับที่พี่เอให้เกียรติทางรายการของเรานะครับแล้วมาอีกนะครับถ้ามีอาชีพทหารมาอีกนะครับพี่เอขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการครับขอบคุณมากครับ
แต่งเพลงได้ด้วย
และแล้วเราก็ได้ทหารที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทั้งสองคนแล้วได้แก่ แทนและแชมป์ใครจะสามารถคว้าแชมป์ไปได้ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ